หลายๆท่าน ไปโทษยาเขาว่ายาปลอมหรือเปล่า เอ๊ยาไม่ดีหรือเปล่า ไปดูคลิปบ่าวต้น อ้าวไปซื้อมา เฮ้ยมันก็ไม่ตาย บ่าวต้นโกหก บ่าวต้นมั่วหรือเปล่านะครับ ไม่โกหกไม่ได้มั่วนะครับ ผมก็แนะนำพี่น้องไปตามที่ตัวเองใช้นะครับ และตามที่พี่น้องเราที่ปลูกพืชต่างๆนี่เขาก็ใช้นะครับ ผมก็นำมาแชร์นำมาบอกให้กับพี่น้องที่ทำสวนทำเกษตรด้วยกันเนี่ย ให้ได้ทราบว่า ตัวไหนกันบ้างนะครับ อาจจะแนะนำหลายตัวที่ผมแนะนำหลายตัวหลายกลุ่มเนี่ย เพราะว่าอยากให้พี่น้องสลับกลุ่มยานะครับ เพราะหลักการการใช้ยาเคมีกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงเนี่ย ตัวหนึ่ง ฉีดซ้ำกันได้ไม่เกินสามครั้งนะครับ อ้าวถ้าฉีดได้สามครั้งไอ้ที่มันเหลือล่ะบ่าวต้นทำยังไง หยุดไว้ก่อนครับ เราก็ไปฉีดอีกตัวหนึ่งก่อน สมมุติว่าเราซื้อมาสองกลุ่มตัวยาสองขวด คนละกลุ่มนะครับ ฉีดตัวแรก ถ้าเราฉีดซ้ำสามรอบนะ หยุดไว้แล้วฉีดตัวที่สอง ทางที่ดีเนี่ยอย่าฉีดซ้ำครับถ้าซื้อมาสองตัว ให้พี่น้องสลับ สลับครั้งละตัวครั้งละกลุ่มยานะครับ ให้สลับกันแบบนี้ นะครับ เพื่อป้องกันการดื้อยา ถ้าน้ำไม่เป็นด่าง นะครับ เราผสมตัวยาลงไปเนี่ยฉีด ยังไงมันก็ได้ผลนะครับ เว้นเสียแต่ว่าน้ำเรามันเป็นด่างนะครับ ถ้ามันเป็นด่างเนี่ย ผสมยังไงเพิ่มปริมาณ ตัวยาเนี่ย เกินกว่าฉลากเขากำหนดไปยังไงบวกตัวยายังไงสลับตัวยายังไงมันก็ไม่ตายนะครับ เพราะว่าน้ำเราเป็นด่าง สารเคมีที่เราผสมไป มันก็จะลดปริมาณคือตัวยามันเสื่อมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพี่น้องที่เจอปัญหานี้นะครับ เจอปัญหา สลับตัวยา บวกตัวยาเพิ่มปริมาณยา แล้วเพลี้ยมันไม่ตายแมลงมันไม่ตาย ทำตามนี้เลยนะครับ น้ำของท่าน เป็นด่างแน่นอนนะครับ ใช้น้ำส้มสายชู แค่สองช้อน สองช้อนโต๊ะสองช้อนแกงนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตร นะครับ คนให้เข้ากัน ทิ้งไว้ประมาณห้านาที แล้วค่อยผสมยาคราวนี้ ตายแน่นอนนะครับ